สวัสดีค่ะ กลับมากันอีกครั้งกับร้าน HaThaiFishing Sukhumvit แปดสิบห้า นะคะ หลายคนตามหาเจ้ารอก jig สาย G-Max นะคะ รอก spinning ที่แบบขาดกันไปนานเหลือเกินนะ สัญชาตินี้เนี่ย เรียกว่า รอกันนานเหลือเกินนะคะ หลายๆคนที่รอวูฟอยู่นะคะ แนะนำให้จัดเจ้า G-Max ตัวสีบอลนี้ไปก่อนนะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เพราะว่าวูฟนี่หนูกลัวว่ามันจะขาดนานนะคะ มีมาสองเบอร์นะคะ เบอร์ สามพัน กับเบอร์ ห้าพัน นะคะ ขวัญใจมือ jigging แล้วก็สายหน้าดินทะเลด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นรอกลูกปืนสแตนเลส สิบเอ็ดบวกหนึ่ง เบรกสูงถึง เก้า กิโลนะคะ แล้วก็น้ำหนักเพียงแค่ สองร้อยสามสิบ กว่ากรัมนะคะ ซึ่งแบบ นะ หลายๆคนที่เป็นแฟนคลับเขารู้อยู่แล้วนะคะ ว่าจะต้องแถมมาให้ก็คือถุงหุ้มรอกนะคะ นี่ body สีเงินยิงทรายอย่างหล่อ พร้อม knob jig อย่างดีนะคะ อันนี้ที่ถืออยู่คือเบอร์ สามพัน นะคะ เบอร์ สามพัน นะคะ ราคาเดิม ล็อตนี้ ตกใจ ล็อตนี้ยังได้ราคาเดิมนะคะ อยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็เบอร์ ห้าพัน อยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ
เห็นดูในเพจอยู่ร้านที่ไลฟ์สดเลย
อ่ะ นี่นะคะ ปรับ
เอาไอ้ไอ้ที่อยู่
ได้ แล้วก็เปลี่ยนมือหมุนซ้ายขวาได้นะคะ
ไอ้นี่ครับ เขาเรียกเอ็นอะไร เหนียวเหนียวอ่ะ
เปลี่ยนมือหมุนซ้ายขวาได้นะคะ ลูกค้าหลายคนที่ถามกันเข้ามานะคะ วิธีเปลี่ยนมือหมุนของเจ้า G-Max Wolf หรือ RAIJIN นะคะ เหมือนกันก็คือเป็นเกลียวนะคะ หมุนถอยหลัง นี่ สมมติเวลาเราปาอย่างนี้นะคะ
ไม่ตกกระพง
สิบเอ็ดบวกหนึ่งลูกปืนลื่นปื๊ดนะคะ สแตนเลสด้วยแล้วก็ knob แต่ง เกรด high-end นะคะ เกรดดีมาก เบรกสูงถึง เก้า กิโลนะคะ โอ้โห งาน jig นี่ขอให้จัดนะคะ ขอให้จัดใส่คู่กับคัน G-Max Jig หนึ่งสามนี่ต้องเบอร์ สามพัน นะคะ สวยๆเลย เวลาเราจะเปลี่ยนขารอกเปลี่ยนเป็นสลับขวานะคะ ให้หมุนถอยหลัง เนี่ย เอานิ้วเกี่ยวตัวเปิดปิดหน้ารอกไปนิดนึงนะคะ แล้วก็หมุนถอยหลังได้เลย แง่แกนใหญ่เบิ้มนะคะ หมดกังวลเรื่องแบบ ขาหักได้เลยนะ ลูกค้าหลายคนนี่เป็นแฟนคลับชิมาโน่นี่ก็หนีมาเล่น G-Max ตัวแรจินกันเยอะนะคะ เพราะว่าราคามัน safe กว่าเยอะนะคะ ราคาเขาอยู่โปรล็อตนี้ยังได้อยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งสเปคเนี้ยถ้าเป็นชิมาโน่เนี่ยต้องแบบ ห้าพัน ขึ้นแน่นอนนะคะ สิบเอ็ด ลูกปืนบวกหนึ่งนะ อย่าลืมหลายๆคนนะเพราะว่า G-Max นี่มันแบบให้มาเต็มนะคะ เขาให้มาเต็มเพื่อจะได้ตอบโจทย์คนไทยนะคะ ซื้อในราคาประหยัดมันหล่อจริงๆนะคะพี่ อ่า อันนี้เป็นเบอร์ สามพัน นะคะ เดี๋ยวหนูแกะเบอร์ ห้าพัน ให้ดูก่อน เหมือนกัน กล่องหรูหรา หรูหราสุดๆนะคะ หรูหราสุดๆนะคะ มา เปิด inbox กันเลยนะคะ นี่เป็นกล่องสองชั้นนะ แถมถุงหุ้มรอกเหมือนเดิมนะคะ ตืดเอถุงก็ยังดีนะถุงอย่างเดียวก็สองร้อยห้าสิบบาทแล้วนะคะ เป็นสีปีสองพันยี่สิบเอ็ดเขาจะเป็นสีบรอนเงินบรอนดำยิงทรายหล่อมาก หล่อแบบ หล่อดุอะหล่อดุนะคะแล้วโคตรลื่นหนูบอกเลยว่าลูกปืนเขาเนี่ยมันลื่นจริงๆนะคะลื่นแบบลื่นสะใจอะ เบรกสูงนะไม่ต้องไปโมกันแล้วหลายๆคนที่เล่น G-Max อยู่ก็จะทราบกันอยู่ว่าเบรกโหด ตามสไตล์คนไทยนะคะเพราะว่าคนไทยเราชอบแบบเบรกหยุดหยุดก็หยุดเลยนะคะ เอ๊ดูดิได้น็อปแต่งไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะคะน็อปอย่างเดียวก็ห้าร้อยหกสิบห้าร้อยเกือบหกร้อยบาทแล้วนะคะ อ่ามีมาให้เลือกสองเบอร์นะคะ เบอร์ขายดีแหละเอาจริงๆนะเบอร์ สามพัน กับเบอร์ ห้าพัน นะคะเบอร์ ห้าพัน เนี่ยเหมาะใส่กับ คันเบ็ด jigging weight พี อี สองสี่นะคะหรือถ้าจะเป็นคันหน้าดินเนี่ยเนี่ยตัวนี้นะถ้าจะเป็นคันหน้าดินเนี่ยก็แนะนำให้เล่นพวกคันเก้าฟุตสิบฟุตใส่ได้หล่อๆนะคะก็จะกลายเป็นชุดที่แบบโอ้โห เท่ไปเลยอะพี่หล่อกระชากไปนะคะหนูบอกเลยนะคะ สิบเอ็ดบวกหนึ่งรอบเกียร์ ห้าจุดสอง นะคะทั้งคู่เลยนะคะทั้งเบอร์ สามพัน แล้วก็ ห้าพัน นะคะเจ้าเบอร์ สามพัน นะคะเดี๋ยวขอดูโพยนิดนึงนะ ตัวเล็กมาก พี อี สอง นะคะได้สองร้อยเมตรนะคะเจ้าตัวนี้ พี อี สอง ได้สองร้อยเมตรนะคะขออ่านเลยแล้วกันนะเพราะว่าจำสเปคไม่หมดจริงๆนะคะเพื่อความแบบ ชัดเจนนะคะ เบอร์ สามพัน นะคะ พี อี สอง ได้สองร้อยเมตรนะคะแล้วก็ พี อี สองจุดห้า นะคะได้หนึ่งร้อยหกสิบเมตรนะคะซึ่งถ้าถามหนูเนี่ยจู่กันสะใจนะเจ้าตัวนี้นี่ spool ใหญ่อ้อ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบอร์ ห้าพัน ก่อนเบอร์ ห้าพัน นะคะเบอร์ ห้าพัน นะคะ จุสาย พี อี สาม นะคะได้สองร้อยเมตรนะคะแล้วก็ พี อี สามจุดห้า ได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตรนะคะ ออกพม่าได้นะคะเจ้าตัวนี้ลูกค้าหลายคนถามมันเข้ามาเยอะว่ากิ๊กเสียงเป็นยังไงนะคะแกะให้ดูเลยแล้วกันนะกิ๊กเสียงของ G-Max เขาจะเป็นระบบเดียวกับพวก Shimano เกียรติแพงนะคะ นี่ ตรงนี้ก็จะมีซีลยางกันน้ำเข้าให้นิดนึงนะคะสำหรับงานทะเลเล่นได้มันเป็นรอก เอส ดับเบิลยู นะคะลูกปืนเป็นสแตนเลสนะคะ เอส ดับเบิลยู ก็คือ Sea Water นะคะ นี่อันนี้เบอร์ ห้าพัน แกะให้ดูเลยเบรกสูงนะคะแล้วก็กิ๊กเสียงจะเป็นแบบนี้นะคะ กิ๊กเสียงเขาจะเป็นเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นกลมๆนะคะจะไม่ใช่กิ๊กเสียงแบบแผ่นเหล็ก ติดน็อตตัวเดียวนะคะอย่างนั้นนะมันจะหักง่ายนะแต่อย่างเงี้ยกิ๊กเสียงเขาจะทนกว่าแต่ว่าเสียงจะไม่ได้ดังมากเพราะว่าเขาตั้งใจทำมาเป็นคันเอ่อ jigging ทะเลเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราจะให้ปลาลากเสียงกิ้งก้างเหมือนรอกคนไทยเนี่ยก็อาจจะไม่ตอบโจทย์นะคะเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ที่ G-Max เขาขายเนี่ยก็จะมีทั้งคนไทยแล้วก็ทั้งมาเลสิงคโปร์ Japan เนี่ยเยอะมากเสียงจะประมาณนี้ เห็นไหม ดังอยู่ดังอยู่แต่ถ้าอยากให้ดังเบิ่มๆไปเลยก็ หนูไม่แนะนำให้แต่งแต่อย่างของหนูเนี่ยที่ใช้ก็คือเอาเอาขวดตั้งนะปกติคนตกปลาบึกเขาก็รู้กันนะก็ต้องประมาณนี้นะคะ นี่ น็อปอย่างหล่อนะคะอ่ะทวนราคากันอีกครั้งหนึ่งนะคะล็อตนี้ได้ราคาโปรล็อตสุดท้ายนะคะพอล็อตหน้าทุกค่ายเขาปรับราคาขึ้นนะคะตัวละห้าร้อยบาทนะคะตอนนี้ยังได้ราคาเดิมนะคะจาก สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เบอร์ สามพัน เนี่ยเหลือ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ สามพันสองร้อยเก้าสิบ เนี่ยเบอร์ ห้าพัน เนี่ยเหลือ สองพันหกร้อยเก้าสิบ ยังได้ล็อตเดิมนะคะล็อตเอ่อยังได้ราคาโปรเดิมนะคะเพราะว่าหนูขอเขาไว้นะคะล็อตหน้าไม่ได้แล้วนะลูกค้าที่รออยู่นะคะรีบเลยนะคะได้มาแค่เบอร์ละประมาณ ห้าหก ตัวเองนะหมดทั้งประเทศไทยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะรีบลงเลยนะคะเพราะว่าลูกค้าหลายคนรอ G-Max Wolf นะคะหนูกลัวมันจะไม่มาก่อนสิ้นปีนี้นะคะเอา G-Max แรจินไปเล่นก่อนลูกปืนเยอะกว่านะคะ จริงๆหลายคนก็ถามเข้ามาเยอะนะคะว่า Wolf หรือแรจินดีกว่ากันตัวไหนใหม่กว่ากันมันพอๆกันนะคะเพราะว่าเขาออกมาไล่ๆกันแต่ต่างกันแค่ G-Max แรจินเนี่ยจะลูกปืนเยอะสุดก็คือ สิบเอ็ดบวกหนึ่งนะคะอ่า ซึ่งมันเพิ่มราคามาแค่ตัวละร้อยร้อยกว่าบาทเองซึ่งลูกปืนตลับหนึ่งก็เกือบสามร้อยบาทแล้ว ให้มาคุ้มให้มาคุ้มหนูบอกเลยนะคะอย่ารีบลงให้นะจ๊ะลูกค้าทยอยมากันเยอะแล้วฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook แล้วก็ช่อง YouTube ร้าน HaThaiFishing Sukhumvit แปดสิบห้าด้วยนะคะสำหรับคนที่ เพิ่งเข้ามาติดตามใหม่ๆก็ขอฝากร้าน HaThaiFishing ไปด้วยนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะก็จะได้ไม่พลาดสินค้า ดีๆราคาประหยัดของร้านเรานะคะ ลูกค้ามาแล้ว ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ